โรงเรียนธงชัยวิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ใช้ศาลาการประเรียนวัดห้วยฮีเป็นห้องเรียน มีชื่อครั้งนั้นว่า โรงเรียนห้วยฮี สังกัดคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ย้ายจากศาลาการประเรียนวัดห้วยฮี มาตั้งอยู่ในสถานที่ปัจจุบัน ซึ่งมีเนื้อที่ เจ็ดไร่ แปดสิบสี่ ตารางวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โอนสังกัดจากสังกัดคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ มาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน โรงเรียนธงชัยวิทยา เป็นหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ลำปางเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านศรีดอนชัย ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีหมู่บ้านในเขตบริการ จำนวนห้าหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านศรีดอนชัย บ้านห้วยฮี บ้านแม่สายคำ บ้านจำบอน และบ้านใหม่จำบอน วิสัยทัศน์ โรงเรียนธงชัยวิทยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ คู่ศิลปะ ดนตรี กีฬา พัฒนาทักษะกระบวนการคิด ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติดี มีความรู้ คู่สุนทรี ตามวิถีพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม นำสังคม ขวัญของโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำพลามัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คติพจน์ ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำของโรงเรียน คือ สีแดงขาว สีแดงหมายถึงความรักชาติ สีขาวหมายถึง คุณธรรม จริยธรรม มีน้ำใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ พันธกิจ โรงเรียนธงชัยวิทยา จัดการศึกษาในเขตพื้นที่บริการห้าหมู่บ้าน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยนำเอาเทคโนโลยี เทคนิควิธีการสมัยใหม่ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการคิด ปลูกฝังเจตคติที่ดีต่อการเรียน เน้นระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพื้นฐานการประกอบอาชีพตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และชุมชนก็มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา กลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษา คือ พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับตามหลักสูตร และส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึง ครอบคลุมผู้เรียนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สามารถแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีทักษะการคิด ทักษะชีวิต และทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ปัจจุบัน โรงเรียนธงชัยวิทยา มีนักเรียนศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน มีครูและบุคลากรภายในสถานศึกษาจำนวน สิบหก คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ณปัจจุบันนี้บริหารงานโดย นายพรหมินทร์ ยานโย ดำเนินงานสอนโดยครูทั้งสิ้นจำนวน สิบสาม คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน นับเป็นเวลาเนิ่นนานกว่า เจ็ด ทศวรรษ ที่โรงเรียนธงชัยวิทยาได้ก่อตั้งขึ้น และทำหน้าที่สร้างสรรค์พัฒนาเยาวชนให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ออกไปรับใช้สังคม ปัจจุบันที่แห่งนี้ยังคงบ่มเพาะและพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถ เป็นคนดีที่ทำประโยชน์แก่สังคม และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข